สวัสดีค่ะทุกคน Germany Today วันนี้นะคะ แอนจะพามาเที่ยวน้ำตกนะคะ ตามไปค่ะ
ตามมาค่ะทุกคน เราก็ดูป้ายแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินลงไปข้างล่างค่ะ ระยะเวลาที่เราจะเดินทั้งหมดนะคะ ก็ประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ ดูแผนที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กว่าจะไปถึงน้ำตกก็คงใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ตามมาเลย ตอนนี้นะคะเดินตามแอนมาเลยค่ะ แล้วก็จะไปที่โบสถ์หรือว่าวิหารก่อนเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ นี่ค่ะใกล้จะถึงแล้วโบสถ์หรือวิหารนะคะ ที่เราจะเข้าไป มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกปรอยๆแล้วนะคะ แอนจะเล่าประวัติย่อๆของวิหารแห่งนี้ให้ฟังเล็กน้อยนะคะ ที่นี่นะคะก็คือว่าพบเอกสารนะคะ การก่อตั้งเมื่อปี 1195 นะคะ โดยผู้บริจาคก็คือคุณอุตะฟอนชราเบิร์กนะคะ แล้วก็เป็นการโดยให้ไปที่จักรพรรดิเฮนรี่ที่ 6 นะคะ ในปี 1204 นะคะ สมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่ 3 นะคะ ก็ได้รับการจดทะเบียนยืนยันการสถาปนาค่ะ ดูช่องทางขึ้นตรงนี้นะคะ แคบมากนะคะ ก็คือคิดว่าสมัยก่อนนะคะ คนก็อาจจะไม่ได้ตัวใหญ่มาก ตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ ดูช่องแอนสังเกตจากตรงที่ทางเข้าตรงประตูนะคะ ตัวโบสถ์นะคะ แล้วก็อาคารได้รับการถวายในปี 1250 นะคะ ในปี 1804 นะคะ หรือว่าปีพ.ศ. 2347 นะคะ ได้เกิดไฟไหม้นะคะ เนื่องจากว่ามีฟ้าผ่าลงมาค่ะ ทำให้หอคอยของโบสถ์และอารามณหลังคานะคะ ของอาคารที่ติดกันอยู่เสียหายจากการเกิดไฟไหม้ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนเอกสารนะคะ หนังสือแล้วก็วัตถุทางศิลปะนะคะ ก็ได้ถูกนำไปเก็บไว้ที่เมืองโฮฟบิโอเทคเมืองคาร์ลสรูเออร์นะคะ สันนิษฐานว่า Bibliothek นะคะ ก็จะเขียนงานไว้ประมาณมากกว่า 5,000 ชิ้นนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็น่าจะเป็นห้องครัวนะคะ จากการที่แอนสันนิษฐานดูเอานะคะ ส่วนห้องตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นห้องอะไรนะคะ รกไปหมดแล้ว น่าจะเป็นห้องนอนหรือห้องสวดมนต์อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ที่นี่นะคะในปี 1812 นะคะ หรือว่าปี 2355 นะคะ พระที่เหลืออยู่ 2 รูปนะคะ ก็ได้ตัดสินใจออกจากวัดไปนะคะ อาคารที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ก็จะถูกสร้างขึ้นมาในราวปีคศ 1844 นะคะ ที่ตั้งของซากปรักหักพังของอารามและพื้นที่โดยรอบทั้งหมดเป็นของรัฐbadenwürttembergนะคะ แล้วก็เป็นอาคารที่ได้รับการขึ้นทะเบียน โดยพื้นที่โดยรอบนะคะ ก็คือห้าม ภายใต้การอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างเข้มงวดนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นมิวเซียมนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เดินเข้ามานะคะ ข้างในก็จะค่อนข้างที่จะมืดๆนะคะ แล้วก็จะมีรูป อะไรที่แบบมันหลอนๆนิดนึง เข้าไปข้างในอากาศเย็นมากเลยค่ะ เดินถ่ายรูปไปมานะคะ แอนก็มโนไปเองหรือเปล่านะคะ เห็นตัวอะไรก็ไม่รู้โปร่งแสงมีคล้ายๆใส่หมวกอยู่ข้างๆ เห็นประมาณ1วินะคะ แล้วก็หายไปค่ะ นี่ก็คืออาคารจำลองนะคะ ตอนที่ยังไม่ปรักหักพังลงมานะคะ เดินไปเดินมานะคะ ก็รู้สึกหลอนๆยังไงไม่รู้นะคะ ตรงนี้แล้วก็อากาศก็เย็นๆค่ะข้างในนะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะมีขายน้ำนะคะ ขาย snack นะคะ มีขายพวกช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครไม่ได้นำมาจากบ้านก็สามารถซื้อทานที่นี่ได้เลยจ้า ไปกันต่อเลยค่ะ จากจุดนี้ถึงน้ำตกนะคะ ก็จะใช้เวลาในการเดินประมาณ 3 กิโล 3.6 กิโลนะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะ ฝนตอนนี้ก็ตกปรอยๆนะคะ ขึ้นมาตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว แอนเริ่มหิวแล้ว ขอทานขนมปัง กับบรรยากาศตรงนี้นิดนึงค่ะ วันนี้ทานข้าวนอกบ้านนะคะ อากาศหนาวๆอยู่ที่สูงๆค่ะ มองไปรอบๆนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนี้ก็ใบไม้ร่วงเต็มไปหมดเลยนะคะ จุดนี้ดูค่ะ พื้นที่เป็นสีเหลืองๆก็คือใบไม้ร่วงลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นนะคะ เห็นไหมตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปผ่านน้ำตกแล้วก็จะมาตรงนั้น เดี๋ยวแอนพาไปดูว่ามันคืออะไรนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเรื่องเล่าว่าเมื่อสมัยก่อนนะคะ มีเด็กหญิงคนหนึ่งนะคะ วิ่งหนีทหาร แล้วก็ได้ตกลงไปบนเหวบนหุบเขาแห่งนี้นะคะ แล้วก็เขาไปค้นหาแม้กระทั่งเสื้อผ้าก็หาไม่เจอค่ะ เขาก็เลยคิดว่าเหวแห่งนี้ มีสิ่งลึกลับที่เอาตัวของเด็กหญิงไปค่ะ ต่อมาก็มีทหารนะคะ ควบม้ามาจนถึงหุบเหวตรงจุดนี้จุดคล้ายๆใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็หนีข้าศึกนะคะ เมื่อสมัยสงครามนะคะ แล้วเขาพอมาถึงจุดนี้นะคะ เขาก็ไปไหนไม่ได้แล้ว แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะ ควบม้ากระโดดลงไปข้างล่างนู้นนะคะ ตรงหุบเหวนั้นค่ะ แล้วก็ หายไปเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าได้มีชาวบ้านนะคะมานิมนต์พระสงฆ์ให้ได้ไปทำพิธีให้หลังจากที่ สงครามใกล้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ พระภิกษุเดินไปไม่ถึงค่ะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ได้ทำเครื่องมือบาตรอะไรพวกนี้นะคะ ได้หล่นลงไปในเหว แล้วพระภิกษุสงฆ์นะคะก็ได้ ไปหาของ แล้วก็ไปหาเครื่องมือที่จะไปทำพิธีนะคะ หาอยู่นานค่ะ แต่ก็หาไม่เจอนะคะ จนในที่สุดนะคะ ชายผู้นั้นก็ได้เสียชีวิตไปค่ะ ส่วนพระสงฆ์นะคะ ทุกๆวันเขาก็ได้มาหาอุปกรณ์ แล้วก็มาหาเครื่องมือที่มันหล่นลงไปในเหวทุกครั้งนะคะ แต่ก็ไม่พบไม่เจอ ในที่สุดนะคะ พระภิกษุองค์นั้นก็ได้มาเสียชีวิต แล้วก็ทุกๆครั้งนะคะ เขาก็จะเห็นพระสงฆ์องค์นี้นะคะ มาเดินหาอุปกรณ์มาเดินหาเครื่องมือเขา แถวๆนี้อยู่เป็นประจำค่ะ 30 ปีนี้แล้วนะคะ ก็ยังเห็นพระสงฆ์องค์นี้เดินหา ของอยู่นะคะ มาถึงจุดนี้นะคะ ดูบ้านหลังนี้ที่เขาทำไว้ใน ระหว่างที่เราเดินทางมาค่ะนะคะ บ้านอยู่ตรงกลางถนนก็คือว่าถ้าเกิดมีพายุหรือว่ามีหิมะลงฝนตกอย่างรุนแรงนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปหลบอยู่ในห้องนี้ได้ แล้วก็รอรถ ฉุกเฉินขึ้นมารับนะคะ รอเจ้าหน้าที่ขึ้นมารับลงไป แต่ว่าให้เข้าไปรอในห้องนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะเดินไปต่อเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆ อ้าว ทางเข้ามันเข้าได้2ทางค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้าที่จะไปที่น้ำตกนะคะ อ๋อ ที่เราเข้าไปเมื่อกี้มันเป็นทางเข้าของทางวัดก่อน ตรงนี้ก็คือทางเข้าไปทางน้ำตกนะคะ นี่ก็คือชั้นแรกของน้ำตกนะคะ รู้สึกว่าที่นี่จะมีทั้งหมด4ชั้นนะคะ แล้วก็สูงจากพื้นทะเลประมาณนะคะ แอนไม่แน่ใจค่ะ 1,200 นะคะ 200 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากน้ำทะเลนะคะ นี่คือชั้นแรก ตรงโน้นนะคะ ก็จะเดินขึ้นไปเป็นน้ำตกชั้นที่2นะคะ คือสูงมากค่ะ แล้วเดินก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันลื่นนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีฝนตกปรอยๆอยู่นะคะ ทางถนนก็จะลื่น แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ อากาศหนาวค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะแอนร้อนมากเลยค่ะทุกคน ใส่เสื้อกันหนาวมาแต่ร้อนเหงื่อออกมากค่ะ เพราะว่ามันเดินขึ้นเขานะคะ ในที่สุดก็มาถึง ชั้นที่2นะคะ สวยงามมากนะคะ ที่นี่นะคะทุกคนก็จะมีว่ามีคนมากระโดดฆ่าตัวตายเกือบทุกๆปีนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่ตรงฝั่งน้ำตกนะคะ ก็จะเป็นอีกฝั่งอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่ธรรมชาติสวยงามมากค่ะทุกคน มันจะเป็นโขดหินนะคะสูงแล้วก็น้ำไหลลงมา น้ำนี่เย็นแล้วก็สะอาดมากๆค่ะ ใสมากๆนะคะ มาถึงชั้นที่ 3 แล้วนะคะ ตรงจุดนี้เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนพามาเดินไปถึงนู่นแล้วนะคะ ไม่รอเลยค่ะ เพราะว่าแอนมัวแต่ถ่ายรูปนะคะ สวยงามจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็ทำให้เราผ่อนคลาย ไม่ซีเรียส ไม่เครียดเลยค่ะ เห็นธรรมชาติ เห็นความสวยงาม ได้ยินเสียงของน้ำตกผ่อนคลายเลยค่ะ แต่ในความสวยงามนะคะ มันมักจะมีอะไรซ่อนอยู่เสมอค่ะทุกคน ที่นี่นะคะต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะ ถ้าลื่นตกลงไปนะคะ ไม่ขาหักก็คือตุยอะค่ะ เพราะว่ามีแต่โขดหินนะคะ ตามซอกตามมุมอะไรประมาณนี้ค่ะ มองเข้าไปแบบมันลึกลับนะคะ น่าค้นหาค่ะ หอแพ็คแฮกมาถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะ ชั้นนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกเหมือนกันนะคะ มีพระรูปหนึ่งนะคะ ติดผู้หญิงชอบล่าสัตว์
Oui, mais au moins t'en as. Oui, au moins tu sais.
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ขอสัมผัสน้ำก่อนนะคะทุกคน โอ้โห น้ำใสสะอาดมากค่ะ แล้วก็เย็นชื่นใจจริงๆนะคะ สวยงามสะอาดมากค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ นี่นะคะ น้ำจากธรรมชาติค่ะ สดชื่นเย็นใจชื่นใจค่ะ ได้สัมผัสใบหน้าแล้วชื่นใจมากๆเลยค่ะ เล่าเรื่องพระต่อเลยค่ะ วันดีคืนดีนะคะ ก็ยังมีเห็นพระองค์นั้นนะคะ ได้มาเดินแถวนี้นะคะ มองดูแถวนี้นะคะ แล้วก็ท่านก็จะเดินล่าสัตว์ แล้วก็เดินอยู่ตามน้ำตกแถวๆนี้นะคะ เรื่องหลอนๆมันก็มีประมาณนี้แหละค่ะ มาดูต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะรวมเอาทหารนะคะ สมัยสงครามโลกครั้งที่1นะคะ มาเผาค่ะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ทุกคนตามไปตามไป คือไม่ใช่เอามาเผาค่ะ ก็คือเอามากองกันไว้นะคะ รวมๆกันไว้นะคะ แต่แอนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เขาก็ได้ทำรูปปั้นนะคะ สัญลักษณ์ของชายชาติทหารเยอรมันนะคะ ไว้ให้คนรุ่นหลังไว้ดูกันนะคะ
นี่ก็คือเขาเล่าว่านะคะ เป็นสถานที่ที่ทหารของสงครามโลกครั้งที่1ตายนะคะ มีทางเดินขึ้นไปบนป่าด้วย
มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็คือเป็นสวนของวิหารของโบสถ์ที่อยู่ข้างบนนะคะ ตรงข้างล่างนี้ก็คือเป็นสวนค่ะ สวนอันเก่าสมัยเก่านะคะ นี่ก็คือภาพที่ให้ดูรวมๆนะคะ
ไปละค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่ดูจนจบค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ